ครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งการปิ้งกอยผมก็บ่เคยกินจักเทื่อ
<laughs>
คุณยายเพิ่นว่ามาเด้อสิเฮ็ดกี่ปิ้งกอยสู่กินว่าซั่นใส่หยังแน่ล่ะยายแนวใส่
โอ้ยกล้วยสุกตัว
กับ
กล้วยสุกน้ำตาล ใส่เกลือหน่อยๆไม่ชิมไม่ชิมทั้งนี้ไม่ชิมใส่กะเอาเฉยๆกะเอาพอดีพอดี
ได้ชิมได้ชิมรสก่อนไหมนี่ เหรอ กะเอา กอยใส่เท่าไหร่กล้วยใส่เท่าไหร่
เอาให้พอดีเท่ากัน
อ๋ออย่างละเท่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ต้องเท่ากันให้ให้ให้กอยให้กอยให้กอยมากกว่ากล้วยหน่อยกอยมันต้องหลาย
อ๋อกายกอยกอยมากกว่ากอยประมาณสักสาม
สักสามกำหนึ่งแล้วก็กล้วยสักสี่ลูกห้าสี่ลูกห้าลูกอืม
เออกล้วยสัก สี่ห้าลูกอ่าประมาณ
อืม
เกินกันอยู่ประมาณขีดสองขีด
อืม
ถ้าเกิดว่าเฮ็ด เครื่องโล
นั่นละ นั่นละประมาณนี้แหละ
อืม กล้วยสามขีดกล้วยสองขีด
อืม
กอยสามขีด ห่อใบตองแล้วก็ ใบตองยักษ์สั้นใหญ่
แล้วแต่อันนั้นสองชั้นสามชั้นสามชั้นนั่นแหละ
เออทีนี้ก็ห่อฟอยล์ มาธรรมดา เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาข่อยก็บ่เคยเห็นคือกัน ลูกอีสานนี่กินกอยมาแต่น้อยเท่าใหญ่
ไม่เคยปิ้ง
บ่เคยปิ้งครับมีแต่หนึ่งใส่บักอือ
ใส่มะพร้าว
เออเที่ยวนี้คุณยายว่าจะปิ้งให้กินคุณยายนี่มาจาก
ปิ้งหลายรอบแล้ว
แม่แม่ครัวนี่มาจากนครสวรรค์ ฟอยห่อจักสั้นคุณยาย
สองชั้นนี่แหละ
สองชั้นสามชั้นนะครับแล้วแต่ต้องการไฟอ่อนไฟแรง อ๋อใส่สองชั้นแต่มันห่อใหญ่พี่น้อง มันห่อใหญ่ก็เลยวางนั่น
อืม
นี่นี่นี่ดาราประจำดาราประจำค่ายดาราประจำช่องครับมาแล้ว แล่นน้ำก้นพอวอมาหอดพี่
เอาบักดาบด้วยนี่
บักดาก คุณยายยังหูจักซื้อดังบ่ดังก็ขึ้นเบิ่งเอาโลดพี่น้อง ส่วนผมก็สิได้เห็นมื้อนี้ก็มาเฮ็ดรถครับ เฮ็ดรถกำลังเฮ็ดผาน กำลังต่อผานอยู่แต่ว่าพอดีมาเห็นคุณยายปิ้งกอยว่าซั่น
อ่าปิ้ง นี่แหละ
เอ อ เอาลง ใช้เวลาโดนปานใดครับคุณยาย
ไม่ครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ
ประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งบาดนี่ว่า
แต่ปิ้งปิ้งไม่เคยปิ้งก็ถ่านปิ้งก็แก๊ส อะไรแล้วแก๊สครึ่งชั่วโมงให้กินได้พอดี
อ๋อเคยปิ้งเคยปิ้งแต่แก๊สครึ่งชั่วโมงว่าซั่นปิ้งถ่านเพิ่งเพิ่งเพิ่งปิ้ง
ครั้งแรก
ครั้งแรกเขาบอก
แต่แต่
สิเมากะว่าสิเมาบ่ล่ะคุณยาย
โอ้ย หาบอกหน้าคนเอาถ้าเมาก็นอนก็
อ่าถ้าเมาก็นอนว่าซั่นคุณยายว่า
รับประกันว่าไม่เมาเพราะกินหลายหนแล้ว
บ่เป็นหยังดอก เอิ้นประธานเฮามักเมาอยู่จักหน่อย
พอกินหลายหนแล้ว
เอ่อการันตีอยู่ว่าอาจารย์พระอาจารย์อยู่วัดเพิ่นว่าแซ่บว่าซั่น พระอาจารย์อยู่วัดกับลูกอีสานครับแต่ว่าบ่เคยกินปิ้งกอย
ปิ้งให้กินนี่วันจะไปกระถิ่นมันนะ
เด้อ
ปิ้งเขาไว้ให้คนเขาแกะไว้ให้แซ่บเนาะแซ่บเนาะ
หอมไหมหอมไหม
หอมด้วยที่จะใส่ใบตองเลยมันหอมใบตองเวลาใบตองใส่
อ๋อ คุณยายบอกหอมใบตองครับคุณยาย
มันจะหอม
คุณยายคนสวยครับแม่ครัวประจำ วัดด่านช้าง อ่ะรอเวลาพี่น้องบาทนี่
เวลาสุกจะกินอันนี้ทอดไว้ก่อน
เอออีกสามสิบนาทีเฮามาเบิ่งว่า สิสุกบ่
จะเมาไหม
คนกินสิเมาบ่ คนไทยตอนนี้ขอไป คนไทยคลิปตอนนี้ขอไปเฮ็ดผานรถกัน แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่น้องคุณยายกำลังจะแกะให้เราดู
มือ
เออเขาเผาก่อน
ว่าปิ้งกอยนะจะเป็นรสชาติยังไง
ก็ดีแหละแกจะหมดครับ
ไม่ไอไอหอต้องสองชั้น
ดูครับดูครับพี่น้องดูครับ
เขาใส่ไข่พร้อม
ดูครับใบตองอื้อ
นะ เหมือนไอ้ไอ้ข้าวผัดกะเพราไอ้
เลย
ใบตองไม่ไหม้เลย
อืม
เออ
ฟอยอย่างด
เรีนูอะไร
ปกติใบตองต้องไหม้ใบตองไม่ไหม้ไหม
ที่
เดี๋ยวดูที่มันสุกไหม
เอ้าก็แก๊สเนาะแก๊สกับถ่านมันก็ต่างกันนะ
ไม่เคยปิ้ง
เออแบบ
สุกไหมยาย
สุกมันไม่เหลืองสุกไม่เหลืองเอาปิ้งใหม่ปิ้งใหม่มันไม่เหลืองให้มันเหลืองก่อน
ยังไม่เหลืองยังไม่เหลือง
เอาอีกทีเอาอีกทีครับยังไม่ยังไม่เหลืองยังไม่
มันไม่เหลือง
ใครยังบอกว่ากินยังไม่โชย
เหลือง ยังไม่เหลืองอีกทีครับ
บอก อืม
พี่น้อง
ให้มันเหลืองก่อนให้มันเหลืองก่อน
เออเราว่าได้กินบอกยังอีก
คุณยายบอก
ปิ้งแก๊สเนี่ยมันได้การแล้วนี่น้ำเท่านี้
อืมน่าเลยคุณยายสัมภาษณ์เลยปิ้งแก๊สได้การเลยมาบอก
เอาไอ้งั้นก็ไปปิ้งแก๊ส
ใส่หลักว่าเสียลงกล้อง
อืม
ขาเชื่อด้วยกัน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวว่าผลหมดแล้วก็จะ
ถ้าปิ้งแก๊สสุกแล้วนี่
ตั้งร้านอยู่ตรงเนี้ยนะ
เออก็ไปปิ้งสิ
ไม่มันไว้กับกัน
ที่นี่ไฟมันอ่อนแล้ว
ปิ้งแก๊สมันไว้กับกัน
เอาใหม่พี่น้องเอาใหม่
อืม
ยังสุกไม่ดี
มันไม่สีมันไม่เหลืองมันไม่หอมไม่หอมไม่
เดี๋ยวมันสิเมาก็เรา
ไม่ได้แล้ว
มันสุกอยู่
ถ้ากินกอยละเมาสามมือได้กินเหล้าเมาขามขึ้น
มันสุกอยู่แต่มันไม่สุกไม่ค่อยมันไม่ค่อยไม่
มัน
อ่
เหลือง
ไม่หอมมันไม่
าเดี๋ยวอีก
มันไม่หอม
หอม
สักครู่มาดูใหม่หอมแล้วครับพี่น้องดูนักร้องประจำวงของเรานี่แหละครับนักร้องประจำวง
รักถึงดาวหัก
หอมแล้วครับ ป๋าเหลืองการันตีหน่อยว่าเมากอยได้กี่วัน
สามวัน
เมากอยกี่วัน
สามวัน
เมาเหล้ากี่วัน
ไปทุกวัน
ทุกวัน ไม่เมาเหล้าเนี่ยมันข้ามคืนหรือเปล่า
มันมันก็ข้ามคืนไม่ข้ามผมมันหลับก่อนนะนะมันเมาไม่รู้เรื่องอะนะ
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาสบายตัว
สบายตัวเรียกใหม่แล้ว
แต่ถ้าเมากอยล่ะ
เมาก้อยเนี่ยสามวันซ้อนเลยทั้งคืนทั้งวันเมาหมดตลอด
เอ
เออ
อนี่คนคน
ไอ้โลกเดียวเมากระจายอะนะ
คนที่เคยเมากอยครับโอ้ยนักร้องเรามาอยากออกหน้ากล้องแล้วครับนักร้องเราโบกมือแล้วครับเฮ้ย
ไอ้ธรรมดาเมากัญชาเนี่ยก็ว่าโอ้โหเอาติดคำหลังคาแต่เมากอยนี่ไม่ไหวเว้ยเฮ้ยมันไม่จะค้ำตรงไหนอะนะไม่เมาแบบเดียวกัน
นักร้องคนสวยครับ <laughs> เมากอยนี่เอาเรื่องใช่ไหม
เอาเรื่องดิ พอท่านทีไรให้พวกเองลองกินก่อนว่า
ป๋า หน่วยพีชีพขอถามหน่วยพีชีพหน่อยกินมาหลายครั้งแล้ว
ว่าไง ว่ามา
เคยเมาไหมปิ้งกอยเนี่ย
ไม่เคย
เหรอ
ไม่เคย
ยังยังยัง
ถามหน่วยพีชีพแล้วครับพี่น้องปลอดภัยครับ
ยังไม่เจอแต่เราเจอมาแล้ว
เมื่อวานเราก็กินปิ้กอย
อ๋ออ๋อเมื่อเมื่อ
ไม่ไม่เคยเมา เมาแตะเหล้า
อะไร เมาแต่เหล้ากอยไม่เมา
เมาแตะเหล้า ปล่อยไม่เมา
นะ นะ
ครับ
เราเราต้องกินเดนเขาดีกว่ากินต้นต้นไม่เอา
อืม
ให้กินก่อนใครกินก่อนกินเลยเราขอกินทีหลัง
อ๋อครับมีหน่วยพีชีพอยู่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่วยพีชีพอยู่
เออ ใช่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 อะไรแล้วมันสบายไง <laughs> ถึงเหลือน้อยก็กินได้สบายใจ
อ่าคุณยายจะแกะแล้วครับคุณยายจะแกะแล
ไป้ไปนี่นี่นี่
ว มาดูกันครับพี่น้องอันนี้ไม่ใช่
หอมอ่ะ
อ่าดูก่อนเด้อ
อันนี้หอมหอมครับพี่น้องหอมการันตีเลยว่าหอมฉุยเลยครับ
ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงหน่อยโอ้โหมะพร้าวเนาะ
อันนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่าผสมกล้วยเข้าไปแล้วหอมกล้วยด้วยหอมอะไรด้วย
อ่ะ อ่ะก็รู้ไงก็
ยายโทรศัพท์ขยับออกหน่อยมันจะเข้าไอไอร้อนมันจะเข้า โอ้โห
แม่เก็บปล่อยเอาไว้ใช้ทีหลังอีกหน่อย
ควันขโมงเลยพี่น้อง ดูสีสันสีสันบันเทิง
มันไม่เหลืองไหม มันมันห่อนะ
ไม่เหลืองเนี่ยมันไม่มันไม่ไหม้เหมือนเนี่ย
มันห่อนะ
มันไม่เหมือนแก๊สไง
อืมแก๊สมันไวเขาเดียวถึงชั่วโมงได้กิน
แต่การันตีแล้วพี่น้องหอมฮะคุณยายชิมก่อนแล้วโอ้โห
ถ้าตายก็ตายก่อน
มาตาย
หน่วยพีชีพมาแล้ว หน่วยกล้าตาย
เห็นกล้วยแดง
ถ้าตายก็ตายก่อนเออ
โอ้โห
ไอคนยังกินทีหลัง
กล้วยแดงแล้วกล้วยแดงแล้วไม่ตาย
โอ้ยกล้วยแดงแล้วยายบอกกล้วยแดง
เออ เออ
กล้วยเหลืองแล้วเห็นไหม
แล้วไม่มีปัญหาครับบอก
อร่อยหอม
รอบแรกพี่น้องขอชิมก่อน
อืม
แต่มันร้อนอ่ะ
ร้อยก็ชิมได้เยอะ
ไม่เอาไอ้มาใส่แบบใส่ข้าวเลย
เออกลัวกลัวไอ้นั่นไม่กลัวเรากลัวร้อนแต่กลัวไม่ได้กินนี่แหละ
แบบใส่ข้าวอ่ะ
หอมครับพี่น้อง
กระจายกระจายให้มัน
น้ำเดือดก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกว่าเมาไหม
ยา
แน่น้องเอิญมาละน้องเอิญน่ะนักร้องประจำวงครับ
อร่อยนะอร่อยนะ
คนสวยครับนักร้องประจำวงครับ
หาไม่บอกหมอ
ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับชิมก้อยก่อนสวัสดีครับ